กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเป็นประจำนะคะในช่วงนี้เราจะนำเอาผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ค่ะซึ่งขึ้นชื่อเหลือเกินนะคะเรื่องคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพที่ดีค่ะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่ามีตัวไหนบ้างที่จะช่วยเหลือให้คุณผู้ชมได้ดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมเองนะคะวันนี้ค่ะวิทยากรคนพิเศษที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะท่านนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเป
สวัสดี้ค่ะพี่มด
วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องไข้หวัด
ใช่
เป็นบ่อยเป็นง่ายเหลือเกินทุกคนเคยเป็นเคยเป็นไหม
ใช่ มีประสบการณ์มาอยู่แล้ว
เคยเป็นทุกคนตั้งแต่ไข้หวัดธรรมดาจนถึงแบบใหญ่โตโอฬารนะคะคราวนี้ต้องมาคุยกันค่ะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะป้องกันไข้หวัดได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
เออ
ทีนี้ตัวป้องกันเนี่ยเราสามารถใช้อาหารเสริมในการป้องกันก็ได้นะคะนอกจากนี้อาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากได้รับอาหารเสริมแล้วเราก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีการพักผ่อนที่เพียงพอรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม
อันนี้เป็นสูตรเด็ดที่ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละ
<laughs> ทำไม่ได้
เออ
<laughs> คือการดูแลพื้นฐานสุขภาพต้องมี
<laughs> ใช่
นะไอ้ที่เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องดีทั้งหลายแต่เราไม่ทำนั่นน่ะ
ค่ะ
ต้องทำ
อ่า
นะคะแล้วผลิตภัณฑ์ของ Giffarine จะมาเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่ง
ใช่แล้วเราเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่คิดได้ว่า
อ่า
เอ่อ เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพอย่างสูงนั่นเอง
สำหรับการดูแลเรื่องโรคของไข้หวัดค่ะน้องเป้อายุเกี่ยวไหมเราต้องดูแลแบบแต่ละช่วงไม่เหมือนกันไหม
ก็เกี่ยวได้นะคะก็คือการดูแลอย่างเช่นตอนที่เป็นเด็กๆนะคะภูมิคุ้มกันเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องเขาเรียกว่ามันยังพัฒนาไม่เต็มที่
อืม ค่ะ มันยังไม่ค่อยมีอะเนาะเออ
ใช่อาจจะต้องได้รับเสริมเข้าไปนะคะทั้งจากอาหารเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าในในเด็กวัยทารกเนี่ยก็รับจากนมแม่หรือนมนมผงที่เราทานเข้าไป
อืม ค่ะ
นะคะ พอโตขึ้นมาหน่อยผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ที่จะมาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆได้
ค่ะ
ก็จะมีตัวที่เป็นเม็ดเคี้ยว
อืม
นะคะเบต้ากลูคิส
ขนมแขนมทั้งหลายที่เราทำออกมาที่คล้ายๆเป็นเม็ดเคี้ยวนี่แหละ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะเขาจะมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้เด็กเนี่ยสามารถต่อต้านกับเชื้อไวเอ่อเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันต่อต้านกับเชื้อไวรัสได้ดีขึ้นนะคะก็เคี้ยววันละเอ่อ
เออค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ห้าถึงสิบ เม็ด
ค่ะ
ต่อวันนะคะ
ก็ถือว่าเพียงพอ
ใช่ พอโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะให้ได้รับภูมิคุ้มกันเสริมในคนที่ป่วยง่ายๆนะคะอาจจะเสริมด้วยด้วยตัวโคลอสตรุมเข้าไปก็ได้
ค่ะ อืม อ๋อค่ะคอลอสตุมด้านหน้านี้เลยค่ะเป็นอะไรเป็นมายังไงคะ
ใช่ ค่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารสกัดจากนมวัวนะคะ
ค่ะ
แม่นมวัวแรกคลอดเลยเนี่ย เราก็สกัดเอาสารสำคัญมาจาก
อืม คือมาแต่หัวน้ำนมเลยอะว่าง่ายๆถูกไหมเออค่ะ
ใช่นะคะอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามินต่างๆ แล้วก็กรดไขมันต่างๆนะคะที่สำคัญก็คือมีสารที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
พอเรารับเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
สารภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะช่วยในการต่อต้านเชื้อโรคต่างๆ เชื้อไข้หวัดต่างๆได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะเรียกว่าเสริมสร้างกันเดี๋ยวนั้นเลยนะคะเออแล้วไงต่อ
ใช่ สำหรับเด็กๆก็แนะนำสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อวัน
เด็กก็ยังทานได้อยู่ใช่ไหม
ยังทานได้อยู่
เออค่ะหนึ่งถึงสองเม็ดต่อวันแล้วผู้ใหญ่ล่ะคะ
นะคะ ใช่ ผู้ใหญ่ในวัยผู้ใหญ่มาเนี่ยก็ อาจจะเสริมด้วยสมุนไพรหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีลักษณะคล้ายๆกับสมุนไพรขึ้นมาได้นิดนึง
น้องเป้แอบสงสัยขอโทษทีกลับไปที่คอลอสตุม
อ่ะ
คือพี่อยากรู้ว่ามันมาจากน้ำนมวัวเรากินนมวัวไม่เหมือนกันใช่ไหม
น้ำนมวัวนมวัวปกติเนี่ยค่ะจะเป็นนมวัวที่เรียกได้ว่าไม่ไม่ใช่น้ำนมแรก
อืม อ
อ่ามันืจะไม่ใช่น้ำนมเหลืองที่เข้มข้นเป็นพิเศษ
ม ไม่ใช่แบบช่วงหัวมันเป็นนมธรรม่ดานม
ใช
normal
นม normal ปกติ
อันนี้เราต้องแบบเค้นมา concentrate มากๆเข้มข้นมากๆอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะสารที่เขาหลั่งสารที่แม่วัวเขาหลั่งอะค่ะในช่วงของช่วงช่วงเขาเรียกว่าน้ำนมเหลืองหรือว่าช่วงแรกคลอดเนี่ยก็จะแตกต่างจากสารที่
ค่ะ ค่ะ นมทั่วไป
หลั่งออกมาจากนมทั่วไปนะคะนมทั่วไปก็จะได้โปรตีนแคลเซียมตามปกติแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยในช่วงน้ำนมแรกหรือน้ำนมเหลืองเนี่ยมันจะ
ค่ะ ค่ะ อุดมไปด้วยอาหาร
ใช่อุดมไปด้วยอาหารเหมือนกับว่าแม่วัวเขาคลอดลูกออกมาปุ๊บเขาอยากจะให้ลูกเนี่ยได้รับสารสำคัญเนี้ยไปตั้งแต่เริ่มที่จะได้กินนมตั้งแต่มื้อแรกเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ลูกวัวแรกคลอดเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันนะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยแม่วัวเขาก็เลยร่างกายธรรมชาติของทั้งแม่วัวทั้งมนุษย์เองเนี่ยก็จะมีการให้สารสำคัญเนี่ยผ่านทางน้ำนมแรกเนี่ยแหละค่ะ
เพิ่มเข้าไปให้ ค่ะอ่าเมื่อกี้น้องเป้บอกว่าพอโตขึ้นมาหน่อยอาจจะเลือกแบบที่มันมีความเป็นสมุนไพรเพิ่มขึ้นได้
ค่ะ ใช่
ค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีตัวเบต้าพลูคาว
ค่ะ
นะคะมีส่วนประกอบของเบต้ากลูแคนเมื่อกี้ในเบต้ากลูคิสก็มี
อืม อ่าค่ะ
นะคะผู้ใหญ่ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะคะเอาเบต้ากลูแคนใส่เข้าไปใส่สารสกัดจากพลูคาวซึ่งเป็นสมุนไพรธรรมชาติเข้าไปนะคะก็จะช่วยดูแลในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะเพียงแค่วันละเม็ด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอาจจะเป็นทานพร้อมอาหารมื้อไหนก็ได้นะวันละเม็ดต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะก็จะสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้สามารถ
ค่ะ ค่ะ
ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้ด้วย
ค่ะมันฟังแล้วมันดูมีความเข้มข้นมากไอ้เจ้าเบต้าพลูคาวเนี่ยมันกินต่อเนื่องไปได้ทุกๆวันไหมคะน้องเป้
ค่ะ ในในรายที่ไม่ได้ทานพวกสมุนไพรอยู่เยอะนะคะทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถทานต่อเนื่องทุกวันได้นะคะแต่ถ้าใครคิดว่าเอออยากจะจำกัดปริมาณสมุนไพรนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะทานสมุนไพรอยู่หลายตัวขมิ้นชันก็ทาน อี จี ซี จี ก็ทานนะคะ
หลายเยอะสิ่งเหลือเกินอืม
เยอะสิ่งก็แนะนำว่าให้ทานเจ้าตัวเบต้าพลูคาวเนี่ยสักห้าวันต่อสัปดาห์
ค่ะ เออ
นะคะอาจจะทานวันธรรมดาแล้วก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะตัวนี้สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้กับโคลอสตุมด้วยนะคะ
ค่ะ อื
ก็คือทานโคลอสตุมสักประมาณ
ม
สี่ถึงห้า เม็ดต่อวันนะคะคู่กับเบต้าพลูคาวหนึ่งเม็ดต่อวันทานในช่วงห้าวันธรรมดาแล้วก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ อืม ห้าวัน เออ
นะคะความจริงหยุดวันไหนก็ได้แหละขอให้ได้หยุดสักสองวัน
แต่ มันจำง่ายไงอยู่เสาร์อาทิตย์อย่างนี้เออค่ะ
อ่า ใช่ค่ะเขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยจะช่วยในการเหมือนกับเสริมภูมิคุ้มกันได้เขาเรียกว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ได้ดี ค่ะนอกเหนือจากคอลอสตุมแล้วเบต้าพลูคาวแล้วแอบเห็นมีกระเทียม
ค่ะ ใช่
เกี่ยวอะไรคะน้องเป้
แต่ก่อนเนี้เราจะรู้ว่ากระเทียมช่วยในการลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ดูแลเรื่องของหลอดเลือดและหัวใจนะคะป้องกันมะเร็งบางชนิดได้ด้วย
อ่าค่ะ อืมค่ะ อืม
นะคะแต่ทีนี้กระเทียมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เช่นกัน
อ๋อ
นะคะแล้วก็ในผู้ป่วยที่สมมุติว่าติดเชื้อหวัดบ่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามีอาการของโรคหอบหืด
ค่ะ
นะคะ เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
กระเทียมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยดูแลฟื้นฟูระบบทางเดินหายใจให้มาทำงานได้เป็นปกติ
อื ม เออ ดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
คราวนี้เรากินเป็นหัวหัวไม่ได้เหรอ ที่เขาใส่ในน้ำปลาพริกอะไรอย่างเงี้ย
อืม กินได้นะคะแต่ทีนี้ปริมาณของกระเทียมของเราหนึ่งเม็ดเนี่ย
เออ ค่ะ
สกัดมาจาก เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำมันของกระเทียมนะ
อื
มัน เราก็จะ
ม
มันจะมีสารเขาเรียกว่า เอ่อ เป็นสารออกฤทธิ์ที่เป็นน้ำมัน
คือมันมีสารสำคัญที่เข้มข้นมากๆอ่ะอืม
ใช่คือในหนึ่งหัวเนี่ยก็จะมีสารไก่กาเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีน้ำมันอยู่ในนี้
อ่า
อ่า นึกออกไหมคะ ซึ่งมีอยู่ในปริมาณน้อยมากๆอ่า
น้อยมาก
ทีนี้เราก็เลยสกัดมา
เอาเฉพาะน้ำมันนี่อีไก่กาไม่เอา
ใช่ ก็ทำให้ลดปริมาณการทาน
อ่า
แทนที่เราจะทานเป็นเข่งๆ แล้วก็มาทานแค่นี้เม็ดหนึ่งใช่
แค่นี้เม็ดเดียวเออ เรียกว่าครบถ้วน แอบเห็นมีเป็นกล่องดูท่าทางน่าจะอร่อย
ค่ะ
อยู่ด้านนู้นคืออะไรเอ่ย
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นเม็ดอมค่ะ เป็นเหมือนลูกอมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แต่มีส่วนผสมของอิชินาเชีย
อืมค่ะ
นะคะ บางคนก็เรียกว่าเอ็กไคนาเชียเรียก
เออมันคืออะไร
เอ่อ เป็น เขาเรียกว่าสมุนไพรในแถบยุโรปเนี่ยเขาโด่งดังมากในการดูแลเรื่องของการป้องกัน
อืม
ไข้หวัด แล้วก็ทำให้ไข้หวัดเนี่ยหายเร็วขึ้นด้วย
อ๋อเหรอ เป็นเม็ดอมธรรมดาเหมือนเหมือนเรากินยาอมหรือว่าอะไรกินกินลูกอมเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ก็สามารถอมได้บ่อยครั้งตามต้องการ
เออ ค่ะ
ทานเพื่อป้องกันก่อนที่จะเป็นหวัดก็ได้นะคะหรือว่าทานในระหว่างที่เป็นหวัดก็ได้รับสารสำคัญที่มีความเชื่อว่าจะทำให้หวัดเนี่ยหายได้ดีขึ้น
อืม ค่ะวันหนึ่งคือทานได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมน้องเป้
ได้ แต่ว่าระวังเรื่องของน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานก็ต้อง
อ๋อ
ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ น้องเป้พี่เคยอ่านหนังสือเจอ
ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวอยู่ในนี้ แต่ว่าเขาเคยบอกว่าคนที่กำลังจะเป็นไข้หวัดให้ทานฟ้าทลายโจรได้
อืม
จริงป่ะ
ฟ้าทลายโจรก็มีงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่าสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อหวัดได้ดีขึ้น
อืม อืมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกัน
นะคะ ใช่ แต่ว่าเป็นทางเลือกที่เขาเรียกได้ว่าเป็นยาสมุนไพรประจำบ้าน
อ๋อ คือจะไม่เหมือนกับอาหารเสริมเออค่ะ
อ่า ใช่ นะคะตัว
ก็สามารถเลือกได้แล้วแต่เหมือนกัน
ใช่ ก็สามารถทานเพื่อป้องกันหรือว่าในขณะที่เป็นหวัดอยู่ก็เอาฟ้าทลายโจรมาช่วยก็ได้
อืม อืมก็ได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมได้รับความรู้ค่ะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ เชื่อว่าน่าจะเลือกที่เหมาะกับอาการของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งป้องกันหรือว่าตอนช่วงที่เป็นหวัด เราก็สามารถทานเม็ดอมได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ เภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องเป้ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะคะ หรือว่าติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกับเราได้ใน Facebook ค่ะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ